ท่านรองครับมีข้อเสนออยากให้รัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับท่านรองมีความเห็นว่ายังไง
เป็นเรื่องของสภาอยู่แล้วเรื่องสภาจะมารัฐบาลยังไงหรอ
เขาเสนอว่าถ้าเกิดรัฐบาลเป็นเจ้าภาพจะได้แบบไม่ไม่
รัฐบาลเป็นได้ไงเราเรื่องของสภา
จะได้แบบว่าไม่ได้เกิดความวุ่นวาย
ก็ไปแก้ยังไงสภา สภากับรัฐบาลคนละเรื่อง
แต่แต่รัฐบาลมีมีสิทธิ์เสนอแก้ไขได้อะครับ
ค่ะ
มันก็ ก็แก้รัฐบาลให้แก้อยู่แล้วแก้จะแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับก็แล้วแต่ให้ทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าแล้วกันนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลก็เหมือนแตกกับพรรคพลัง
ไม่แตกไม่แตก
ต่างคนต่างเสนออะค่ะ
ไม่ ไม่แตกก็เหมือนกันนั่นแหละ คือจะรายมาตราหรือว่าจะแก้ทั้งฉบับก็พร้อมเราพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะแต่
รัฐพรรครัฐบาลพร้อม
ใน
อ่ะแล้วส่วนของพลังประชารัฐจะยังไงครับจะจะเดินหน้า
เอาเอายังไงก็ได้
อยากแก้รายมาตรา
ก็เราไม่ได้เราไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาได้ทุกเรื่อง
เห็นเห็นแล้ว
เราเราบอกว่าเรานโยบายนี้เป็นนโยบายของ ของรัฐบาลอยู่แล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหรอก
เราจะเห็นในสมัยรัฐบาลนี้ไหมครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เอาก็เห็นที่ก็เห็นที่ก็ จะไปทำไงก็ก็ว่าไปเลยคุณอยากแก้คุณก็แก้เลยแก้ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญว่า นะ เออ
สำเร็จ
แล้วคุณก็มาถามว่าเห็นได้ยังไง
สำเร็จในรัฐบาลนี้นะครับ
เอาผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ ก็ก็ไม่ ไม่ไปทำตามศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้
ในในส่วนตัวของท่านรองนี่อยากเห็นแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับอะครับ
ไม่ไม่เห็นผมยังไม่เห็นผมไม่เห็นผมแล้วแต่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
แล้วแต่
ขอบคุณนะครับ